สวัสดีค่ะเว็บท่องเที่ยวพาไปทุกจุดสะดุดตานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ช่องเขาขาด หรือว่าช่องไฟนรก
เลยไม่เอี่ยมอยู่เลย
เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้ากัน
ตอนนี้เราควรจะกินข้าวที่อะไร
ถ้ามาเที่ยวที่นี่เนี่ย ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายค่าเข้านะคะ แต่ว่าถ้าหากต้องการบริจาคก็สามารถบริจาคได้ โดยที่ตอนที่เราเดินมาเขาจะมีเครื่องแบบนี้ให้เรา อ่า เราก็จ่ายค่ามัดจำสองร้อยบาท แล้วก็เอาไปคืนก่อนสี่โมงเย็น
ยังมีเหลือซากนิดหนึ่ง
ก็เดินดู
เฮ้ยมีเป้ด้วยอ่ะพี่
ถ้า
ไหนอะเป้ใครอยู่บนที่ไหน
ระยะทางทั้งหมดเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณใช้เวลา ใช้ระยะทางประมาณสี่กิโลครึ่ง แต่ว่าตอนนี้เราสามารถเดินได้แค่ประมาณสองกิโลครึ่ง เพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเขา
เราควรจะถ่าย
ทหารเขาปิดไปแล้ว
วิดีโอหรืออะไรไปด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูข้าง ตรงนี้ อ๋อ ถึงแล้วตรงนี้เย็น ถือว่าเป็นไฮไลท์ในอดีตเนี่ย เส้นทางเนี้ยมีคน ตายไปเยอะมาก
แต่เดี๋ยวต้องกลับมานี่